ก่อนหน้านี้ค่ะทำเอาแฟนคลับหลายคนพากันตกอกตกใจคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าจู่ๆทางด้านของแม่สิตางศุ์ บัวทองปิดฉากรักกับสามีที่คบกันมายาวนานถึง 18 ปีคุณผู้ชมเหตุผลเนื่องมาจากว่ามันมีปัญหากันมานานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยดังจากวลีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะกับส้มหยุดเนี่ยนะคะสามีก็เปลี่ยนไปเหมือนโดนของเลยแล้วก็การแยกทางกับสามีเพราะว่าสามีเริ่มด่าหยาบหนักสุดก็คือเอามีดมาขู่แทงจนตัวเองเนี่ยต้องจ้างการ์ดมาเฝ้าที่บ้านนะคะนอกจากนี้อดีตสามียังมีพฤติกรรมแบบแอบไปเบิกเงินไปให้ญาติที่บ้านแล้วก็หลังๆเนี่ยพอแม่สิตางศุ์เริ่มช็อตมีหนี้มีสินไม่มีเงินให้เขาอาละวาดเลยแล้วก็ออกจากบ้านไปตอนนี้ก็เหมือนว่ายังโทรมาทุกวันจนต้องมีการแจ้งความนะคะเพราะว่าความหวาดกลัวยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมากๆแทบจะกระอักออกมาเป็นเลือดไม่เคยคิดเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะลงเอยแบบนี้เพราะว่าต่อสู้กันด้วยกันมาแบบตั้งแต่อยู่ห้องเช่าเดือนละ 1,500 คือคิดแบบไม่ได้คิดเลยนะคะคืออยู่ด้วยกันมาคิดว่าเนี่ยคนเนี้ยจะต้องแก่ตายไปด้วยกันแต่แล้วก็สุดท้ายค่ะต้องมีการไปลงบันทึกประจำวันในที่สุดด้วยความกลัวนะคะหากย้อนกลับไปในรายการศึก 12 ราศีคุณผู้ชมค่ะในเทปที่แม่สิตางศุ์ไปเป็นแขกรับเชิญหมอลักษณ์ฟันธงเนี่ยเคยทำนายในรายการเอาไว้นะคะว่าในช่วงนี้ราศีที่ถูกสาปให้ผิดหวังได้แก่ราศีตุลซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรปรากฏว่าคำทำนายเนี่ยหลายคนฮือฮามากๆเพราะการทำนายครั้งนั้นน่ะคือมันแม่นจนขนลุกเลยทีเดียวค่ะถึงขนาดแม่สิตางศุ์เองเนี่ยก็ แคปนะคะจากรายการศึก 12 ราศีมาลงเหมือนกันบอกว่าแม่นจริงๆค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ